สวัสดีครับผม พบมาเจอกับผมนี่นะครับผม อีกเช่นเคย กับหนุ่มเลี้ยงม้า Channel นะ ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ช่องน้อยๆ <coughs> ที่กำลังปั้นช่องขึ้นมา เนี่ย เพิ่งวิ่งม้าเสร็จนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวสูบไปแล้ว ม้า 15 เพิ่ง เสาร์อาทิตย์นี้อาจจะมีโปโลนะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปม้าโปโล สนามม้าอยู่ที่สมุทรปราการนะผม ของผมก็จะสี่ตัว บางวันก็ห้าตัว วันไหนเอาไปห้าตัวก็ เนี่ยผม ก็ไม่ได้ถ่าย เพราะลำบาก เพราะว่าอยู่บนหลังม้าไง เราถ่ายไว้ให้คนดูม้าโปโล ม้าแข่งโปโลของประเทศไทยเราครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ